ทีมงานคอดฟาเตอร์ตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับ ช่วงนี้ถ้าใครที่ติดตามข่าวตัวพ่อหรือว่าตามทีวีตามสื่อตามเพจต่างๆ จะเห็นพลตำรวจโทพัฒนาวุฒิอังคนาวินที่ปรึกษา พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมลงพื้นที่ดูเคสนั้นเคสนี้บ่อยๆนะครับ โดยเฉพาะผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุไฟใต้หรือว่าเหตุอาชญากรรม คือท่านทวีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากครับ ก็เลยให้พลตำรวจโทพัฒนวุฒิหรือว่าพิวุฒิในฐานะที่ปรึกษาซึ่งเคยปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่สงขลาและก็ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้มาก่อนมาช่วยดูครับ โอเคเลยครับ ผ่านเลยชาวบ้านที่เดือดร้อนได้มีตัวช่วย และก็เป็น2ตัวตรงเลยครับ ช่วยทันทีไม่มีคำว่าเดี๋ยว อย่างวันก่อนนี่คดีที่อส.หาดใหญ่ยิงในร้านข้าวต้มครัวภาวนาแต่แถวนนแก้วอุทิศเมื่อวันที่ 22 ธันวาคมปีที่แล้วนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิต2รายแล้วก็บาดเจ็บ3รายที่บาดเจ็บนี่ก็มีพี่ภาวนาเจ้าของร้านและก็มีพี่สุริยาพ่อครัวรวมอยู่ด้วยนะครับ พี่ภาวนานี่หนักหน่อยครับตาบอดทั้งสองข้างลูกชายน้องฟอสก็มารับช่วงต่อแล้วก็ออกมาโพสต์เรื่องราวของแม่และก็เรื่องของคดีและก็เรื่องการใช้ชีวิต ที่เหนื่อยหน่อยครับและก็ดูเหมือนว่าจะสู้อยู่คนเดียวพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็เลยสั่งการให้พลตำรวจโทพัฒนาวุฒิที่ปรึกษาครับลงไปดูลงไปช่วยลงไปพบกับน้องฟอสเพื่อให้รู้ว่าไม่ได้ถูกทอดทิ้งไม่ได้สู้อยู่คนเดียวไม่ได้เดียวดายไม่ต้องกลัวจะดูให้ทั้งเรื่องการดำเนินคดีกับอส.ซึ่งต้องได้รับโทษสูงสุดทั้งอาญาและก็ต้องจ่ายค่าเสียหายทางแพ่งด้วยครับซึ่งเป็นคนละส่วนกับพรบเยียวยานะครับที่ภาครัฐ
ฉะนั้นนะขอให้ไปละเอียดละเอียด ก่อนยังเอาเลย
จะช่วยเหลือเต็มที่อยู่แล้วครับคุกก็ต้องติดแน่ครับและก็ต้องจ่ายด้วย
เมื่อกี้ที่เราให้ฟังไม่เกี่ยวเรื่องเงิน
คือเรื่องการเยียวยานี่ทำไมถึงช้าเหตุผลคือต้องรอให้พี่ภาวนาและก็พี่สุริยาหายเป็นปกติก่อนครับเพราะถ้ายังหายไม่ดีนี่ถ้าเสนอเยียวยาไปแล้วบางทีมันอาจจะเสียสิทธิ์ที่ควรจะได้รับในภายหลังครับต้องให้ได้รับสิทธิ์ครบตามสิทธิ์ที่ต้องได้รับครับเดี๋ยวไปฟังเสียงพลตำรวจโทพัฒนาวุฒิชี้แจงเรื่องนี้ครับ
จำเลยจะต้องชดใช้ค่าเสียหาย ในคดีอาญาที่เกี่ยวเนื่องทางแพ่งมันจะมีค่าเสียหายด้วยนะครับซึ่งไม่เกี่ยวกับค่าเสียหายของตามพรบเยียวยานะฮะแต่มีค่าเสียหายซึ่งเป็นการกระทำของตัวจำเลยเองคือคุณอัครพลเองนะครับได้ใช้อาวุธปืนไปก่อเหตุ ยิงทำร้ายทำให้ผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ มันก็จะมีทั้งโทษทั้งทางอาญาและก็โทษทั้งทางแพ่งด้วย นะครับต้องชดใช้สินไหมทางแพ่งด้วยนะครับทีนี้ประเด็นมันปัญหาก็มีที่ยังค้างคาอยู่เนี่ยมันมีประเด็นปัญหาเกี่ยวกับคุณภาวนาอุทาและก็คุณสุริยาสุประดิษฐ์ คุณภาวนาซึ่งเป็นเจ้าของร้านเนี่ยปรากฏว่าท่านได้รับบาดเจ็บสาหัสมากนะครับ คุณสุริยาเหมือนกันก็รับบาดเจ็บสาหัสมากเช่นเดียวกัน ผมขออนุญาตชี้แจงประเด็นของ คุณภาวนานะครับอุทาซึ่งเป็นคุณแม่ของน้องฟอร์ดใช่ไหมครับซึ่งน้องฟอร์ดได้มาด้วยวันนี้ผมเชิญน้องฟอร์ดมาทานกาแฟกันพบกันเพื่อที่จะ เอาไว้ติดต่อพัฒนาสัมพันธ์กันไม่ต้องวิ่งไปที่สำนักงานจังหวัดโทรหา ที่พัฒนาวุฒิเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยเหลือเยียวยาได้ตามนโยบายท่านรัฐมนตรีทวีนะครับ ปรากฏว่าท่านได้ ตัวคุณภาวนาเองได้ถูกยิงที่บริเวณใกล้ใกล้กระบอกตานะครับก็ทำให้ตาเนี่ยบอดทั้งสองข้าง เพราะฉะนั้นการที่ตาบอดทั้งสองข้างเนี่ย การที่จะเยียวยาช่วยเหลือผู้เสียหายเนี่ย เราต้องรอให้ทั้งสองท่านเนี่ยทั้งคุณภาวนา แล้วก็คุณสุริยานั้นหายเป็นปกติจริงๆถ้าหากทั้งสองท่านเนี่ยหายยังไม่เป็นปกติ แล้วอยู่ๆเราก็เสนอเยียวยาไปเลยมีใบแพทย์เสนอไปเลยแล้วพิจารณาคณะกรรมการพิจารณาไปเลยเนี่ย เราจะเสียสิทธิ์ เพราะเราจะได้สิทธิ์ไม่เต็มพรบ เพราะพรบเขาเปิดช่องทางไว้ให้มากนะครับก็เลยสาเหตุที่มันล่าช้ามกราคมกุมภามีนาจนทั้งเมษา4 เดือนเนี่ย ก็รออาการบาดเจ็บของคุณภาวนาและคุณสุริยาให้มันเป็นปกติจริงๆนะครับ ก็จะได้เข้าสู่คณะกรรมการในหน้านะครับ
พอได้ฟังท่านพูดแล้วก็คดี ก็ ให้เป็นไปตามที่ศาลเขา
ก็วางแนวในการพิจารณาเรียบร้อยหมดแล้ว
ใช่ใช่
ครับทางคดีลูกไม่ติดใจใช่ไหม
ครับ
เนื่องจากว่าไทม์ไลน์เขามีอยู่แล้ว
หลักฐานมันครบ
ศาล
แล้วเรื่องของตัวนี้เราเข้าใจ
เข้าใจ
การ
ใช่
แล้วก็พอมาเป็นอย่างนี้มีท่านที่ปรึกษามาช่วยเราเพิ่มความมั่นใจให้เรา
รู้สึกสบายใจขึ้น แล้วก็ ไม่ต้องเครียดเมื่อก่อน
ครับลูก เนี่ยคือเราต้องเป็นกำลังใจให้กันไม่ทิ้งกันไม่ใช่เรื่องละครนะเรื่องการ มันเป็นชีวิตจริง
น้องฟอสได้ยินแล้วก็สบายใจครับไม่เคว้งคว้างหรือรู้สึกว่าสู้อยู่คนเดียวยังมีรัฐมนตรียุติธรรมพันตำรวจเอกทวีและก็พลตำรวจโทพัฒนวุฒิที่ปรึกษาพร้อมช่วยตลอดได้ยินแล้วใช่ไหมครับว่ามีไรโทรหาพี่วุฒิเลย อีกคดีที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆเหตุการณ์อาเขยยิงหลานสองผัวเมียเสียชีวิตแต่แถวถนนสุภสารรังสรรค์ในเมืองหาดใหญ่นะครับเรื่องนี้พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ประสานให้พลตำรวจโทพัฒนวุฒิที่ปรึกษาลงไปช่วยเหลือครอบครัวและก็ดูแลด้านคดีให้ครับเพื่อให้ได้รับความเป็นธรรมคือเรื่องคดีไม่ต้องกลัวเลยครับเพราะว่าทั้งท่านทวีและก็พลตำรวจโทพัฒนวุฒิเคยเป็นตำรวจเก่าและก็เป็นนายเก่าไม่มีใครกล้าหย่อนกล้ายานรับรองครับตรงเพงตรงไปตรงมาลุงต้อยกับป้าพรที่ต้องสูญเสียลูกสาวและก็ลูกเขยฟังแล้วก็สบายใจครับได้รับความเป็นธรรมแน่ว่าคนผิดต้องได้รับโทษสูงสุดมันต้องแบบนี้สิครับท่านครับ
ในหน้าที่ของกระทรวงยุติธรรมตามนโยบายของท่านพลเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับ ที่ท่านให้นโยบายว่าความยุติธรรมต้องวิ่งเข้าหาประชาชน ด้วยความรวดเร็วถูกต้องและเป็นธรรมครับ